เขาห่างรักโยนเขาเน้นไปหาใหม่ รักคนบ้านไกล
ฟังเพลง
คนบ้านไกลอย่างเราคงมีใครน้องห่วงหา
The Spotlight วันนี้เราอยู่ที่สลุงคำควายไทยจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ที่นี่มีพันธุกรรมควายยักษ์จากเจ้าแสนลุงยูนลาดยาวมาอยู่ที่นี่นะคะ และที่นี่เขาก็เลี้ยงควายด้วยความรัก เลี้ยงควายแบบครอบครัวเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว เรื่องราวของสลุงคำควายไทยจะเป็นอย่างไร และควายยักษ์ที่สลุงคำนำเข้ามานั้นจะเป็นตัวไหน เราไปรับชมกันค่ะ
The Spotlight Poster.
ที่ยืนอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี้คือเจ้ามาเวลค่ะ เป็นพ่อพันธุ์ควาย อนาคตพ่อพันธุ์ควายอีกหนึ่งตัวสายโครงสร้างนะคะ เทปนี้พิเศษเลยค่ะ เพราะนี่คือสายที่มาจากบ้าน ลุงยูนอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นี่คือทายาทของเจ้าแสนลุงยูนนะคะ เดี๋ยวเชนขอแนะนำเจ้าของควายให้ทุกคนรู้จักกันก่อนนะคะพี่นุชช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุชนะคะ เป็นเจ้าของของเจ้ามาเวลค่ะ พิกัดคอกก็อยู่ที่ สลุงคำควายไทย อยู่ตำบลอุทัยสวรรค์นะคะอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
พี่นุชคะมาเวลนี่ พี่นุชไปได้มายังไงคะ
วันนั้นต้องให้เครดิตทางสปอตไลท์เลยนะคะ ที่มีเทปที่ลุงยูนปล่อย น้องควายในคอกอะค่ะ เราก็ได้ติดตามแล้วเราก็เห็น แล้วเราก็ได้ขึ้นไปชมตัวจริง แล้วก็ ตกหลุมรัก อันดับแรกต้องตกหลุมรัก พ่อพันธุ์ของเขาเจ้าแสนค่ะชอบในความใหญ่
ค่ะ
ชอบในกระดูกโครงสร้าง แล้วเราก็ได้ขอแบ่งมาจากลุงยูน ซึ่งลุงยูนก็เป็นคนเลือกให้ค่ะ
ค่ะ เชงนี่มาทางแถบอีสานเนาะแถบบ้านเราแถวเนี้ยค่ะ ส่วนมากแล้วควายที่ตามบ้านเลี้ยงกันเนี่ยเขาจะชอบสายเนื้อหนัง
ค่ะ
แต่งงมากคือ พี่นุช นำเข้าพ่อพันธุ์แบบว่าสายกระดูกโครงสร้างอุทัยธานีเข้ามาคือ พี่นุชมองเห็นอะไรในสายนี้อะคะถึงนำเข้าเจ้ามาเวลเข้ามา
ชอบในสไตล์การเลี้ยงค่ะเริ่มต้นเลยคือชอบในการเลี้ยง
ค่ะ
การดูแลมันดูแลไม่ยาก เราก็ว่าเหมาะ มาเวล สักครู่นะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมอาจจะดูแบบว่า พี่นุชควบคุมยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามาเวลตื่นเพิ่งโดนฉีดยาไปเนาะก็จะกลัวๆหน่อยนะคะ
เขา ค่ะ
นี่คือมาเวล เดี๋ยวเรามาดูสายพันธุกรรมของมาเวลกันค่ะ พ่อเขาเป็นใครคะพี่นุช
พ่อเขาคือเจ้าแสนค่ะ
ค่ะ เจ้าแสนลุงยูนลาดยาว
เจ้าแสนลุงยูลาดยาวค่ะ
สายทองตีนโต
ใช่ค่ะ
กระดูกโครงสร้างไม่ต้องห่วงเลย ส่วนแม่ล่ะคะ
ส่วนแม่เขาคือแม่พันธุ์ค่ะ
ค่ะ
แม่พันธุ์เป็นลูกของแม่แก่ของลุงยูนคือแม่น้ำเพชรค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ แม่น้ำเพชร แม่พันธุ์เป็นลูกของระหว่างแม่เพชรกับเจ้าเพลินค่ะลืมชื่อเขา
ค่ะ แม่น้ำเพชรนี่ก็คือเป็นแม่แก่
ค่ะแม่
ของ
ลุงยูน
ในคอกลุงยูนเลยดังนั้นแม่พันธุ์เนี่ยก็คือเป็นลูกคอกของลุงยูน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่แล้วก็ แม่พันธุ์ผสมเข้ากับเจ้าแสนนะคะก็ออกมาเป็นมาเวล
ค่ะ มาเวล
โดยมาเวลเนี่ยถือว่าเป็นลูกคอกรุ่นที่
3
3 นะคะเป็นลูกที่กำลัง
ค่ะของเจ้าแสน
ให้ลูกดีเลยของเจ้าแสนลุงยูนนะเชงได้มาเห็นตัวของมาเวลครั้งแรกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เมื่อเทียบอายุกันกับเจ้า10ล้อในวัยเดียวกันเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นพิเศษเลยของมาเวลคือมาเวลจะมี ช่วงขาความสูงที่ดีกว่าลำตัวที่ยาวกว่าเจ้า10ล้อนะคะ แต่มาเวลนี่ยังดูบางไปนิดนึงอาจเป็นเพราะว่าเพิ่งเข้ามาอยู่กับพี่นุชด้วยเพิ่งมาอยู่ได้แค่5เดือนเนาะ 5 เดือนกว่าๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถือว่ามาดีเลย
เนื้อตัวค่ะจากคนที่มาชมก็ถือว่าเขาก็ชมกันว่ามาดีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้มาเวลอายุเท่าไหร่นะคะพี่นุช
15 เดือนค่ะน้องได้15 เดือน
โหคุณผู้ชม
น้องตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าใจน้องเล็กนิดเดียวอะค่ะ
15 เดือน
<laughs> กลัวไปหมดเลยค่ะ
The Spotlight Star Club.
เขาห่างรักโยนเขาเน้นใบหาใหม่ รักคนบ้าน
มาเวลควายยักษ์มาอยู่ที่สลุงคำได้5เดือน ตอนนี้ฟังหมอลำเป็นแล้วนะคะ ดูค่ะ พี่นพนี่เราต้องเปิด เพลงให้ มาเวลฟังเพื่ออะไรคะ
สร้างความคุ้นเคยให้กับ มาเวลครับกับสภาพแวดล้อม เพราะว่าบางทีอ่ะมาเวลก็อาจจะต้อง ไป สนามประกวดบ้าง หรือไปเจอผู้คนหรือออกไป คอกอื่นๆบ้างอย่างเงี้ยครับคือวางแผนเพื่ออนาคตเผื่อเขาจะ ได้ คุ้นเคยคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังๆครับ
ค่ะ เสียงดังวุ่นวาย
แล้วก็ ใช่ฮะใช่ฮะอย่าให้เขานิ่งนิ่งนิ่งครับ
จะได้ ก็เป็นการฝึก
ฝึกครับ
ก็คือพอเปิดหมอลำเปิดเพลงปุ๊บ ยืนฟังหูผึ่งเลย
ครับใช่ครับ
อ๋อมันก็เป็นไปได้นะ
เดี๋ยวจะ สังเกตดูว่าเขาจะชอบแนวไหน สตริงลูกทุ่งหมอลำ <laughs> จะได้คัดเพลงให้ถูกครับเนี่ยดูหูเขา
นี่ค่ะ พิเศษกว่าคือการฟังทรานซิสเตอร์แบบบ้านๆนี่แหละค่ะมันเท่สุดๆไปเลยค่ะ
ครับ พอเราไปเจอเหล่าลุงยูนแล้วไปเจอเจ้าแสนเนี่ยผมนึกว่าอยู่ท่ามกลางไดโนเสาร์ครับ เจ้าแสนเนี่ย เป็นควายที่โครงสร้าง ยักษ์ใหญ่มาก กระดูกเห็นชัดเลยด้วยที่ผมไปเนี่ยมันเป็นหน้าแล้งด้วยครับกระดูกออกมานี่เป็นกระดูกโครงใหญ่นะครับ เขาเปิดกว้างเขาเนี่ยผมว่าเป็นเสน่ห์มากผมชอบ เป็นคาราบาวเลยครับ กว้างยาว ผมชอบมากประทับใจ ผมว่าผมต้องมีแล้วล่ะ น่าจะ เป็นต้นสายของผมได้นะครับยังไงผมต้องมี นะครับ ยิ่งมาทราบว่าเขาคือทายาทเจ้าทองตีนโต ตอนผมอยู่บ้านเนี่ย ผมก็รู้จักทองตีนโตผ่านคลิปผ่าน YouTube ต่างๆนะแต่ผมไม่รู้ว่า ลูกเต้าของทองตีนโต ประกอบว่าเป็นตัวไหนบ้าง พอเราไปรู้ว่าเจ้าแสนก็คือทายาททองตีนโต แล้วก็ รู้ว่า แบ่งออกมาจากคอกของ ลุงกำนันโป๊ดด้วย นะครับ ยิ่ง ทำให้ผม
ตัดสินใจง่าย
ตัดสินใจง่ายขึ้นเลยครับ
จุดเด่นของมาเวลนะคะตามสไตล์ควายยักษ์เลยค่ะอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะนั่นคือช่วงขาค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะเดี๋ยวเชงจะยืนให้คุณผู้ชมดูเห็นช่วงขาของมาเวลไหมคะเทียบกับขาเชงนะคะ ก็คือนี่นะคะจะสูงเท่า ช่วงขาของเชงอยู่แล้วนะขายาวมากนะคะ เล็บหนา กีบเล็บหนานะคะข้อขาตั้งตรงค่ะ และจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะคะของควายยักษ์ค่ะนั่นก็คือนี่ค่ะหัวเข่านะคะช่วงขาด้านหลังตรงนี้นะคะของมาเวลคือใหญ่มากแล้วการเดินของเขาก็คือขายังปัดอยู่เลยค่ะข้างหลังอ่ะยังเก้งก้างอยู่เลยนะคะอันนี้ก็คือลุงยูนบอกว่านี่แหละควายจะสูงใหญ่นะคะมันจะเดินแบบนี้จะปัดปัดคือว่าด้วยความที่ช่วงขาเขาสูงนี่แหละค่ะทำให้เขาเดินแบบนี้นี่เป็นไงคะช่วงขาหลัง ยาวมาก ก้อยสูง กีบหนา เป๊ะเลยค่ะ
Spotlight.
ที่สลุงคำควายไทยที่นี่เราเลี้ยงควายกันด้วยความรักนะคะ เลี้ยงมาเวลเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวค่ะ นอกจากมาเวลควายยักษ์สายโครงสร้างแล้ว ยังมีควายตัวอื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าที่นี่มีควายตัวไหนบ้างค่ะ
เดี๋ยวมาหา
โอ้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งกับแม่คำแพงใช่ไหมคะ ตัวนี้ พี่ปลัดนพ ตัวนี้ ขอรายละเอียดอีกสักครั้งหนึ่งค่ะว่า ได้มาเพราะว่า เราอยากจะตั้งเหล่า
ใช่ครับ แม่คำแพงเนี่ย ก็ไปเจออยู่ใน เหล่าของลุงยูนนะครับ จริงๆเขาเป็น ลูกในชุดที่สองของเจ้าแสนนะครับเป็นชุดที่สอง
ค่ะ
แล้วก็ ลุงยูนเองก็บอกว่าถ้า ไม่อยากใช้เวลานาน
ค่ะ
นะครับก็ต้องนำ เจ้าตัวเนี้ย มาด้วยเลยเพราะว่า
ค่ะ
มาอยู่กับผมเนี่ย ไม่ต้องรอนานเขาก็พร้อมที่จะ ผสมแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาเป็นลูก เป็นชุดที่สองของเจ้าแสนนั่นนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็เลยตัดสินใจ
จุดเด่นของคำแพงที่เห็นชัดๆเลยค่ะพี่ปลัดนพ
เอามาพร้อมเลย
มองเห็นอะไรบ้างคะเชงอยากรู้ว่าเชงเห็นเหมือนกันกับพี่ปลัดนพหรือเปล่า
ครับ
ว่าลูกเจ้าแสนตัวนี้มีความโดดเด่นตรงไหน
ก็ใน สายตาผมเขาว่าผมว่ากระดูกครับกระดูก
ค่ะ
แข้งขาใหญ่นะครับ
ค่ะ
กีบ เล็บ ก็สมบูรณ์ครับสวยงามนะครับ
ค่ะ
ตามตำราเลยนะครับกะลาครอบ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลำตัวครับยาว
ค่ะ
ลำตัวยาว ผมว่า ความสูงเขาจะมาเรื่อยๆครับ
ค่ะตอนนี้คำแพงนี่ก็คืออายุ
25 เดือนครับ
ค่ะ
25 เดือน
แล้วเราก็ผสมไปแล้วด้วย
ผสมไปแล้วครับ
ค่ะ
ก็รอผ่านรอบ ครับ นี่ใครเห็นก็ว่า
ตั้ง
เขาจะสูงใหญ่ กว่าทุกตัวในคอกนี้
ค่ะ
นะครับ
ก็เป็นต้นกำเนิดเนาะเหมือนจุดเริ่มต้นของการตั้งเหล่าตั้งสาย
ใช่ครับ มาได้ทั้ง ตัวผู้ตัวเมียตั้งสายอยู่ที่นี่
ใช่ ค่ะก็
เป็นต้นน้ำ ให้กับสลุงคำครับ
ค่ะ ค่ะ import มาจาก เหล่าของลุงยูนลาดยาวเลย
ถูกต้องครับ
Spotlight.
ปลัดนบก็เหมือนกับหลายๆคนที่เริ่มต้นเลี้ยงควายในช่วงโควิดนั่นแหละค่ะแน่นอนแหละว่าปลัดนบเองก็มีบาดแผลจากการเริ่มต้นเลี้ยงควายในช่วงนั้นมาเหมือนกัน เราไปฟังบทเรียนชีวิตของปลัดนบกันค่ะว่าเป็นอย่างไร
เดิมทีเราก็ตั้งใจจะเลี้ยงวัวและควายนะปีแรกๆเราก็ เริ่มมาชุดหนึ่ง
ค่ะ
จากนั้น มาผ่านปีแรกไปเราคิดว่า สไตล์ไลฟ์สไตล์เราน่าจะเลี้ยงควายเหมาะสมที่สุด
ค่ะ
ก็ เปลี่ยนมาเป็นเลี้ยงควาย 100% ก็คือ นำวัวออกหมดเลย
ค่ะ
นะครับ จากนั้นเราก็เริ่มหาควายจาก โซเชียลมีเดียนี่แหละครับ
ช้อปปิ้งผ่านออนไลน์
ถูกต้องครับ
ชุดแรกนั้นทั้งหมดกี่ตัวคะ
น่าจะ ประมาณ15ตัว
ค่ะ
นะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเราก็ เน้นที่ความสูงเป็นหลักครับ
ค่ะ
นำเข้าแต่ละตัว สูง140ขึ้นนะครับ40 45 150ก็มี นะครับ
แล้วมันไม่ดียังไงล่ะคะนั่นก็ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
<laughs> ผสมไม่ติดนะติดยากก็เลยประกาศขาย
ค่ะ
แต่ด้วยต้นทุนที่ผม
ลงทุนไป
ลงทุนไปเนี่ยครับ ช่วงนั้นราคาควายก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับพีคมากซื้อมาเนี่ย
พีค โดนไปเท่าไหร่ล่ะคะใช่ชุดนั้น 15-16 ตัว ท่านปลัดนบ กับ
แจ้งได้ใช่ไหมครับ
แจ้งได้ค่ะทุกคนย่อมมีบาดแผลกันมาทั้งนั้น
<laughs> ผมว่าเกิน1 กิโลครับทั้งหมด
ค่ะ
ครับ เกิน1 กิโล ทีนี้พอเราจะเปลี่ยนควายเนี่ย มันหา ราคาไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ที่เราจะขายออกแล้วก็นำควายล็อตใหม่เข้ามาควายที่เราเชื่อว่าจะเป็นต้นสายในการพัฒนา
ค่ะ
พูดง่ายๆว่ากระสุนยิงไปหมดแล้วครับ
ค่ะ
นะครับ ก็บังเอิญครับมี เซียนควายหรือปราชญ์ควายเขาเห็นใจผมนะครับเขาเข้ามาแล้วก็มาแลกกัน
ค่ะ ค่ะ
นะมาแลกกันผมก็ไม่คิดนานหรอกครับ ตัดสินใจเลยเปลี่ยนก็เปลี่ยนในช่วงนั้นพอดีก็ไป เห็นทางสปอตไลท์
ค่ะ
ได้ลงข้อมูลชุดควายของลุงยูน
ค่ะ
นะครับลาดยาวนะเราก็ติดตามมานานแล้วด้วย
ค่ะ
ตัดสินใจ เห็นคลิปแล้วตอนเช้าตอนเย็นผมเดินทางไปที่ลาดยาวนครสวรรค์เลยครับ
ลาดยาวเลย
ก็ไปพบกับ คอกควายลุงยูนนะครับก็เป็นความโชคดีของผมมากที่
ค่ะ
คุณลุงยูนแล้วก็น้าเอก ให้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการที่จะ เลี้ยงควายยังไงให้มันยั่งยืนนะครับซึ่งผมมีความตั้งใจที่จะเดินแนวทางนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจขอแบ่งครับ
ค่ะ
แบ่งเจ้ามาเวล
ค่ะ
ตอนนั้นก็เป็นอยู่ในฝูงแหละครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นล็อตที่เป็นเจนที่3ของ
เจ้าแสน
ลูกเจ้าแสน
ค่ะเป็นลูกชุดที่3
นะครับ ชุดที่3นะครับเขาไม่เรียกว่าเจนนะ
อ่า
<laughs> เป็นลูกชุดที่
เป็น ค่ะกำลังนิ่งเลยให้ลูกกำลังดีเลยค่ะ
3นะครับ ครับ ครับ ก็มา พร้อมกับพี่สาวของเขาต่างแม่
ค่ะ
นะครับ คือที่คอกลุงยูนเนี่ยเขาจะมีแม่แก่อยู่ที่ชื่อแม่เพชร
ค่ะ
นะเป็นควายเหล่าเก่าของลุงยูนเขา แม่เพชรเนี่ยจะมีลูกอยู่หลายตัวนะครับจะเป็นตระกูลพอพานทั้งหมด นะครับ ส่วนมาเวลเนี่ยเขาเป็นลูกของแม่พันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเป็นลูก ตัวสุดท้องของแม่แก่แม่เพชรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเจ้าคำแพงเป็นลูกสาวของ
แม่พิมพ์
แม่พิมพ์ครับ
ค่ะ
ก็ตระกูลพอพานเหมือนกันก็
ค่ะ
ขอแบ่งนะคุณลุงยูนก็ ให้แบ่งมา
พี่ประหลัดนพไปถึงคอกลุงยูนแล้วเนี่ย ใช้อะไรในการเลือกว่าจะเอามาเวล ได้เป็นคนที่ชี้มาเวลเองไหมหรือว่ายังไงคะ
ไม่เลยครับเพราะเราไปแบบ ความรู้ในเรื่องควายพันธุกรรมนี่มีน้อยมากนะครับเราก็ไปอธิบายให้คุณลุงฟังว่าเรา เลี้ยงควายอะไรมาในช่วง2 ปีที่ผ่านมานะครับผนวกกับว่า เราไปก็มี3คนแม่ลูกนะครับแล้วก็ ลูกสาวผมคนเล็กอ่ะเขาเป็นคนชอบควายตั้งแต่นานแล้วครับ
ค่ะ
เขาก็ไป เขาก็ หายไปเลยเห็นอีกทีอยู่ข้างหลังคอกลุงยูน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลุงยูนก็อธิบายว่า ถ้าอยาก เป็นต้นน้ำถ้าเลี้ยงเป็นต้นน้ำเนี่ย ก็ต้องเอาไปทั้งตัวผู้ตัวเมียนะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็เราก็เลยถามลุงยูนว่าถ้าตัวไหนล่ะครับที่พอจะ ส่งต่อให้พวกเราไปเป็นต้นสายได้นะครับ ลุงยูนก็พาไปที่ ฝูงของเจ้าแสนที่เลี้ยงอยู่ในทุ่ง
ค่ะ
ทุ่งกว้างมากเกือบ 100 ไร่มั้งครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับควายก็40-30 ตัว ตอนนั้นเราก็เดินเข้าไปมีเจ้ามาเวลนะครับมันเดินเข้ามาหาเรา นะครับ ลุงยูนก็บอกว่าตัวนี้แหละ ตัวเรียกมาดีที่สุด
ค่ะ
ตัวท็อปของรุ่นละ
ก็คือลุงยูนเป็นคนชี้ให้
ชี้ให้ครับ
เป็นตัวท็อปของรุ่นนะคะแล้วก็ได้เป็นลูกของเจ้าแสนรุ่นชุดที่3ด้วย
ครับผม
The Spotlight
สลุงคำควายไทยได้นำเข้าเหล่ากอของเจ้าแสนลุงยูรลาดยาวเข้ามาทั้งหมด 3 ตัวนะคะ เป็นตัวผู้ 1 ตัวและตัวเมีย 2 ตัว เพื่อนำมาตั้งเหล่าที่จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ อย่างไรก็ตาม The Spotlight ฝากติดตามสลุงคำควายไทยกับการตั้งเหล่าควายยักษ์ที่นี่ด้วยนะคะ
Spotlight, poster, the spotlight, poster.